ก่อนดูคุยแซ่บShowอย่าลืมกด subscribe ค่ะ
กดกระดิ่งด้วยนะคะ
ชมค่ะแต่ว่าความหวานของทั้งคู่เนี่ยนอกจากที่เขาอยู่รักกันแบบนี้แล้วนะเขายังใส่ใจดูแลกันดีด้วยตอนนี้เป็นห่วงอะไรซึ่งกันและกันบ้าง
อืม อืม ก็สำหรับเราเราก็จะห่วงธนพลเขาเรื่องทำงานเนี่ยแหละค่ะเพราะเรารู้ว่าแบบเหมือนเขาเป็นคนเต็มที่มากๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรื่องอื่นๆก็ดูแลกันไม่ห่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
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 ส่วนเชียร์นี่พี่ก็ที่เป็นห่วงตอนนี้หรืออยากดูแลที่สุดก็คือเรื่องของสุขภาพของ
เนี่ย
ค่ะ
เชียร์เพราะตอนนี้เหมือนว่า
อืม
อาจจะเป็นคนที่นอนน้อยด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคนที่อันเนี้ยเพิ่งผ่าเข่ามา
อืม
ค่ะ
ก็อยากจะใส่ใจเขามากขึ้น
อา ค่ะ
อ่า
อืมนั่นแหละ
ให้ดูแลดีๆ
ใช่แต่ว่าจริงๆแล้วคือมันก็ต้องดูแลกันมาสม่ำเสมอนะแต่อุบัติเหตุต้องบอกว่าจริงๆมันเกิดขึ้นโดยที่เราไม่คาดคิดจริงๆ
ถูกต้อง
แต่มันประกอบกับอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่าอย่างตัวเนี้ยที่เชียร์กินน่ะมันเป็นตัวที่เรากินมาตลอดอยู่แล้วคือถ้าเห็นเชียร์เอาจริงๆหน้าก็ชาเม่อยู่แล้ว
ค่ะ ใช
มันไม่ห่นีตัวไหนไปอยู่แล้วแล้วคือจริงๆแล้วเชียร์ก็พูดตัวนี้กับหลายรายการแล้วแต่ว่าในสิ่งที่สำคัญของไอตัวคริสตัลคอลลาเจนเนี่ยค่ะคือ dipeptide tripeptide type 2ที่มันอยู่ใน 150,000 มิลลิกรัมในกระป๋องหรือในกล่องนี้เนี่ยมันมีตัวหนึ่งที่มันตรงกับสิ่งที่ตอนนี้คือเชียร์ต้องกินบ่อยขึ้นเพราะว่ามันมีตัว
ค่ะ
type 2 คุณผู้ชม type 2 ถ้าเห็นเนี่ยค่ะคือมันอาจจะไม่ได้เอ๊ะเคยได้ยินกันมาแล้วแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจคือ
อืม
type 2 ในคริสตัลคอลลาเจนเนี้ยมันมีมากถึง 1,000 มิลลิกรัม
อุ้ยใส่เยอะ
มันใส่เยอะมากคืออยากให้ทุกคนเนี่ยลองไปตรวจสุขภาพของตัวผลิตภัณฑ์ที่คุณทานอยู่เลยนะคะว่าไอ้ type 2 ที่มันแพงที่สุดเนี่ยมันมีเยอะขนาดนี้ไหมนะคะเพราะว่าอะไรทำไมเชียร์ถึงต้องกินตัวนี้และยิ่งแบบหลังอุบัติเหตุมาไม่ได้บอกว่ามันเป็นยารักษาไม่ได้กินแล้วหายนะคุณผู้ชมแต่ว่ามันเป็นเพื่อการดูแลสุขภาพร่างกายเพราะว่าเราได้เอาตัวนี้ค่ะไปพิสูจน์แล้วก็ไปทำการวิจัยกับตัวสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยอย่างที่ทางคุณบิ๊กถือเนี่ยค่ะคือเราจะชงง่ายๆแบบนี้นะคะแล้วก็คือเราเอาไปดูว่าเมื่อเพาะกับเซลล์กระดูกอ่อนแล้วเนี่ยคริสตัลคอลลาเจนซองนี้นะคะย้ำว่าเราเอาซองนี้ไปทำงานวิจัยนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
มันให้ผลอะไรข้อแรกคุณผู้ชมคะมันไม่ทำให้ร่างกายเนี่ยเป็นอันตรายอันนี้เป็นผลวิจัยที่ออกมาข้อ2ลดการสื่อสารอักเสบได้
ค่ะ
แล้วประกอบกับว่า อย่างรุ่นพี่เชียร์คนนึงอะค่ะคือเขามีภาวะเข่าเสื่อม
อือฮึ
คุณหมอเขาก็พูดมาคำนึงเลยไปหา type 2 มา
ค่ะ
อืม
ซึ่งมันอยู่ในนี้คุณผู้ชมแล้วนะคะอย่าลืมว่าภาวะเข่าเสื่อมเนี่ยคือผู้หญิงเป็นได้ง่ายกว่าผู้ชายแล้วรุ่นพี่เชียร์30 กว่าเองอันนี้ฉะนั้นแล้วหญิงและชายเนี่ยมันมีสิทธิ์เป็นได้อยู่แล้วในนี้ใส่แล้ว
ใส่อุ้ยไวมากคุณผู้ชม
ไวมากแค่20 แคลคุณผู้ชมไม่มีน้ำตาลไม่มีแป้งไม่มีไขมันนะคะแล้วก็มีเครื่องหมายฮาลาลด้วยฉะนั้นพี่น้องมุสลิมเนี่ยทานได้เลยและจริงๆแล้วเนี่ยมันทานได้
ค่ะ
กับทั้งผู้หญิงผู้ชาย
ใช่ใช่
หลายคนก็จะกังวลเรื่องรสชาติบางทีจะกินคอลลาเจนอะคาวหรือเปล่า
ไม่คาวเลยครับ
ทานง่ายไหมอุ้ยนี่กินสบายๆเลย
กินสบายเหมือนกินน้ำเปล่าเลยครับ
สบายมากเหมือนกินน้ำเปล่า
ค่ะ
คือ ข้อดีกันนี้ก็คือว่ามันพอมันไม่มีกลิ่นเนี่ยมันชงกับอะไรก็ได้
อือฮึ ค่ะ
ใส่ในกาแฟก็ได้แต่ว่าใส่น้ำซุปอะไรก็ได้
อ๋อไปใส่กับน้ำผลไม้อะไรอย่างเงี้ยเพิ่มเติม
ใช่ๆได้หมด
ได้หมดเลย
เข้าไปได้เลย
นี่แล้วความน่ารักคือบิ๊กเขาไปต่างประเทศนะไปออสเตรเลียเขายังถ่ายรูปมาให้ดูเลย
ใช่
อ๋อพกไปทานด้วย
ว่าพกไปทาน
เอาไปด้วย
เพราะว่าข้อดีข้อต่างมันคือมันไม่ได้ต้องพกไปทั้งกระป๋องอะค่ะ
อือฮึ
อืม
หรือไม่ต้องแบ่งไปเพราะว่าบางทีมันแบ่งไปเนี่ยความชื้นอะไรมันก็อาจจะทำให้ประสิทธิภาพลดลง
อืม
อาใช
ได้แต่ซึ่งพอเป็นซองอย่างเงี้ยมันพกพาสะดวกมากๆฉะนั้นวันนี้นะคะคุณผู้ชมคะคือเชียร์จะบอกว่าถ้าดูอยู่นี่คือความมั่นใจเป็นข่าวดีมากๆเพราะเชียร์เชื่อว่ามันแบรนด์นี้อยู่มามากกว่า10
่ ค่ะ
ปีสำหรับคอลลาเจนแล้วอ่ะนั่นหมายความว่ามันเกิดการซื้อซ้ำซื้อซ้ำโดยตลอดวันนี้เชียร์ขอเอามาให้คุณผู้ชมในราคาที่แบบคือพาบิ๊กมาคุยแซบโชว์เป็นครั้งแรกด้วย
อาใช
นะคะ
่
1กระป๋องหรือว่า1กล่องตรงนี้30ซองแน่นๆ 150,000 มิลลิกรัมปกติ1กล่องนะคะ 1,290 ทานได้1เดือนเลยนะ
ค่ะ
วันนี้จัดมาให้2กระป๋องแล้วก็แถมไปอีก4กล่องที่คุณเห็นสำหรับ100สายแรกเท่านั้นนะคะ
ฮะ ค่ะ
รวมถึงตัววิตามินซีอีก5กล่องตรงนี้
โอ้โฮ
คือเซตนี้ทานได้3เดือนกว่าๆเลยอ่ะคือฉะนั้นแล้ว 1,990 ซื้อ2เหมือนฟรี9อ่ะนะคะในราคาเท่านี้ส่งฟรีที่ 1235 เก็บเงินปลายทางได้นะคะชำระบัตรเครดิตได้แล้วก็สำหรับช่องทางออนไลน์นะคะคุณผู้ชม add ไลน์ @chametvshop หรือว่าถ่ายสแกน QR code ตรงนั้นมาได้เจลแอลกอฮอล์แบบนี้อันนี้อาจจะขอสงวนสิทธิ์ทางช่องทางออนไลน์นะคะตัวเจลแอลกอฮอล์เป็นขวดปั๊มใหญ่ๆแบบนี้นะคะ
แถมอีก
แถมไปอีกเลยบำรุงมือแล้วก็เพื่อความสะอาดสุขอนามัย
โอ้โฮ คุณผู้ชม ค่ะ
และอีกตัวหนึ่งที่ตัวนี้อาจจะให้ทางคุณบิ๊กช่วยแนะนำก็ได้เพราะว่า
อะไรเอ่ย
ครับ
ตัววิตามินซีที่เราแถมไปให้เนี่ยมันเป็นนวัตกรรมในการกรอกปาก
อา
1ซองมีถึง 3,000 มิลลิกรัมคุณผู้ชม
อืม
นี่กินง่ายๆแบบนี้
ที่แถมให้คุณผู้ชมไปอะนะ
ใช่นะคะ อันนี้คือจะบอกว่าทำไมเราถึงแถมให้จริงๆแล้วในคริสตัลคอลลาเจนมีวิตามินซีอยู่แล้วเพราะวิตามินซีจะมีส่วนช่วยในการเสริมสร้างกระดูกอ่อนไปอีกแต่ว่าแล้วก็เสริมสร้างคอลลาเจนด้วยนะคุณผู้ชมแต่ว่าตัวนี้มันเป็นวิตามินซีธรรมชาติและมันมีส่วนช่วยในการคงสภาพปกติของกระบวนการภูมิคุ้มกัน
ค่ะ เขาบอกว่าช่วยดูดซึมไวนะดูดซึมไวแล้วก็กักเก็บไว้ได้นานด้วยในร่างกายของเราอ๋อ
ใช่
ถูกต้องค่ะ
โอ้ทานง่าย
อืม
แล้วพลชอบไหม
เหมือนกัน
สบายเลย
เป็นผงไม่ต้องชงอะไรเลยครับไม่ต้องชงน้ำเปล่าอะไรอย่างเงี้ยพกพาทานง่าย
ค่ะ ค่ะ
แล้วรสชาติอร่อยด้วย
ใช่
แล้ววันนี้จัดเต็มจริงๆเมื่อกี้ฟังไม่ผิดนะคุณผู้ชม11ชิ้นนะและทางออนไลน์ได้เจลแอลกอฮอล์อีกเป็น12ชิ้นนะ
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะคุณพี่คือจะบอกว่า 1,990 จากมูลค่าเนี่ยโอ้โห 5,000 เกือบ 6,000 เนี่ยอันนี้ลดให้เยอะจริงๆ
ค่ะ
2กระป๋องนะคะหรือว่า2กล่องใหญ่แล้วก็กล่องเล็กอีก4กล่องรวมถึงนะคะวิตามินซีอีก5กล่องตรงนี้แล้วก็เจลแอลกอฮอล์สำหรับช่องทางของ @chamettvshop หรือโทรง่ายๆ1235ง่ายสุดคุณผู้ชมถ่ายนะคะสแกน QR code มาก่อนเลยนะคะคือจะบอกว่า เราออกแบบมาหมดแล้ว เครื่องหมายฮาลาลพี่น้องมุสลิมทานได้ วิตามินซีจากธรรมชาติก็จะมีประสิทธิภาพที่ดีกว่าวิตามินซีสังเคราะห์ด้วยนะคะ
ถูกต้องเนี่ยแล้วรู้จักกันมานานนะบอกเลยนะคุณผู้ชมนะเชียร์นะใส่ใจในการคัดเลือกวัตถุดิบจริงๆเพราะส่วนผสมส่วนใหญ่เนี่ยนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นด้วยใ
ค่ะ ใส่ใจมาก ถูกต้องค่ะ
ครับ
ช่ไหม
พี่แล้วเราใช้วิตามินซีแล้วก็มีคอลลาเจนอีก 3 ชนิด แล้วก็จริง ๆ แล้วเนี่ยนอกเหนือจากงานวิจัยกับววที่ทำเนี่ยหลายแสนมาก ๆ นะคะ
ค่ะ
เรายังได้สินค้าขายดีนะคะจาก HWB Award เนี่ยเป็นรางวัลคอลลาเจนเพื่อสุขภาพ แล้วก็จะมีในออนไลน์เนี่ยปีล่าสุดเราก็ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งรางวัลเป็นรางวัลสินค้าขายดีคอลลาเจนเพื่อสุขภาพเหมือนกัน
อืม โอ้โห
คริสตัลคอลลาเจนคือจะบอกว่าขายดีทั้งออฟไลน์ออนไลน์ร้านขายยาอะไรคุณเดินไปเจอหมด แต่วันนี้สิ่งที่คุณจะไม่เจอตามหน้าร้านต่างๆ คือราคาที่ถูกที่สุด
ถูกจริงๆคุณผู้ชม
ถูกจริง ๆ วันหนึ่งไม่ถึง 20 บาท คุณผู้ชมเชื่อเชียร์นะคะ คือวันนี้ชาเม่เราอยู่มา 13 ปี ปีนี้จะเข้าตลาดหลักทรัพย์แล้วด้วย
อุ้ยดีใจด้วย
คือฉะนั้นแล้วนี่คือต้องบอกว่าเป็นความขอบคุณที่การตอบรับเนี่ยมันเกิดขึ้นจนได้รางวัลต่างๆ วันนี้นะคะ ทานได้เกือบ 4 เดือน 1,990 ย้ำตรงนี้ที่ 1235 กับคอลลาเจนคริสตัลตัวนี้นะคะ ทานได้คุ้มค่าขนาดนี้วันหนึ่งไม่ถึง 20 บาท วิตามินซีอีกคุณผู้ชม ชงง่ายๆแบบนี้นะคะ นาทีสุดท้ายธนพล
คุ้มมากๆ
ต้องถามว่าธนพลชอบอะไรในตัวนี้ เพราะว่าคนจะคิดว่าผู้ชายไม่ต้องกินคอลลาเจน
อืม
อืม
ไม่ต้องกินวิตามินซีก็ได้
ใช่คือตัว
ธนพลอยากบอกอะไรคะ
Crystal Collagen เนี่ยเป็นส่วนตัวที่ผมชอบเพราะว่าตอนแรกเราคิดว่ามันสำหรับแค่ผิวหนังอะไรเงี้ยแต่
ค่ะ
อืม
อือหือ
พอมารู้จากเชียร์เนี่ยมันคอยดูแลแบบพวกข้อพวกกระดูกเนี่ยด้วยอะครับเพราะว่า
ค่ะ
ค่ะ
บิ๊กเนี่ยนักเล่นบอลอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
ข้อเท้าพลิกบ่อย
ใช่ๆ
อืมแล้วเป็นนักกีฬา
เออ
แล้วก็
ทั้งคู่แล้วก็
นักกีฬา
ใช่
ต้องใส่ใจเรื่องพวกนี้เนาะ
ใช่แล้วก็อย่างที่เชียร์บอกคือออกกำลังกาย
ครับ
อย่างเชียร์อย่างเงี้ยช่วงเนี้ยกายภาพก็ต้องทำ แต่อย่างที่บอกนะคะคุณผู้ชมมันไม่ใช่รักษาโรคนะ
ค่ะ
แต่เรากินเพื่อเสริมสร้างให้มันใช้งานได้นานขึ้น เพราะว่าอย่าลืมนะมันเหมือนหน้าต่างที่มันมีสนิมอะถ้าเราไม่ได้เปิดไม่ได้ปิด
อือหือ
หมายความว่าเราไม่ได้ยืดไม่ได้เหยียดเนี่ย บางทีสนิมเกาะแล้วเราไม่มีน้ำมันไปหยอดอะ
ค่ะ
เวลามันหักมันพังมันจะเกิดขึ้นได้ง่ายกว่า
ได
ฉะนั้นแล้ววันนี้รีบดูแลสุขภาพนะคะคุณผู้ชมคะเชียร์เอาสิ่งที่บอกได้เลยว่ามั่นใจ
้
งานวิจัยกับสถาบันวิทยาศาสตร์ระดับประเทศ
ค่ะ
ส่งฟรีขนาดนี้นะคะ จากมูลค่าเกือบ 6,000 บาท เอาไปเลยนะคะ ย้ำสุดท้ายแล้วนะคะ 1,990 นี้นะคะ 2 กล่องใหญ่ 4 กล่องเล็กนะคะ แล้วก็วิตามินซีอีก 5 กล่องตรงนี้ที่ 1235 เชียร์รับรองเลยว่าการซื้อซ้ำจนทำให้เราได้รางวัลสินค้าขายดีจากสถาบันจากที่ต่างๆนะคะ ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนแถมช่องทางออนไลน์ @chamettvshop ได้เจลแอลกอฮอล์อันนี้แถมไปให้อีกชิ้นหนึ่งด้วย
ถูกต้อง ค่ะ ค่ะจะบอกว่าพลาดไม่ได้คุณผู้ชมอันนี้ราคาดีจริงๆเพ้ราะว่าไปซื้อข้างนอกนะคือของเขาขายดีอยู่แล้วแหละแต่คุณจะไม่ได้ราคานี้แน่ๆวันนี้คุ้ม
นะคะ พลาดไม่ได ใช่ ถูกต้องถูกต้อง คุ้มจริงๆ ครั้งที่แล้วกระติบพาคุณแม่มากระติบก็ใช้ในการดูแลคุณแม่ก็ขายดีมากๆเลยต้องมาวันนี้อีกไงคะคุณผู้ชมคะ
ค่ะ อือหือ ต้องย้ำนะคุณผู้ชมค่ะถ่ายรูปหน้าจอไว้ก่อนสแกน QR Code ก็ได้นะคะหรือรีบโทรที่1235นะจ๊ะราคานี้ดีจริงๆ11ชิ้นด้วยกันค่ะ
ค่ะ นี่ไง ใช่ กินหมดจริง ๆ
นะคะเดี๋ยวเราอยู่กับคู่หวานคู่นี้กันต่อยังไม่ไปไหนนะคะช่วงหน้าเดี๋ยวมาคุยความหวานกันต่อค่ะ